ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม วัดสวยงามวัดหนึ่งเนาะวัดที่จังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเขาเรียกว่าวัดคลองกระพลัวนะครับ เดี๋ยวจะพาชม บริเวณรอบๆวัดนะครับ ว่าจะมีความสวยงามแบบไหนเนาะ เพราะวัดที่นี่เขามีท้าวเวส สุวรรณองค์ใหญ่ที่สุด ในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเห็นเขาพูดกันนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า ด้านบนจะมีอะไรให้เราเห็นความสวยงามบ้าง นี่ครับคนนี้ครับมาเที่ยววัด อีกครั้งนะ5 ครั้ง6 ครั้ง ถูกหวย5-6 ครั้ง <laughs> ถูกหวย5-6 ครั้งนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ แต่เขาก็ถูกจริงๆเนาะ นี่ครับมีความสวยงามเนาะนี่พระอุโบสถ ภาพจะย้อนแสงนิดนึง เนี่ยครับที่เขาบอกว่า เห็นเขาพูดกันว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณที่องค์ใหญ่ที่สุดเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ว่าจะ มีความสวยงามงดงามแบบไหนนะครับ อธิษฐานกันดีๆ จะมีบทสวดให้บูชานะครับคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ องค์มีความสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นองค์ที่ใหญ่ ใหญ่มาก เขาบอกว่าใหญ่ในที่สุดในจังหวัดอุตรดิตถ์เนาะ ผมเองก็เพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน เพื่อนๆ มากันหลายครั้งแล้วเข้ามาก็ มากราบไหว้ขอโชคขอลาภอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ได้โชคได้ลาภไป หลายครั้ง อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ ส่วนบุคคลเนาะ ใครมีโอกาสผ่านมาก็ลองแวะมากราบไหว้บูชาขอโชคขอลาภดูนะครับ วัดคลองกระเพาะอำเภอพิชัยนะครับ มีความสวยงามนะครับ มีพระอุโบสถ สร้างแต่วันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2549 บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เงียบสงบนะครับ เป็นหมู่บ้านที่แบบ อยู่ห่างไกลเขาแล้วเงียบสงบ เดี๋ยวให้ชมโดยรอบๆนะครับ แต่ก็จะย้อนแสงนิดนึง ให้ชมโดยรอบๆนะครับ <coughs> เป็นวัดที่แบบมีความเงียบสงบ เนาะมีต้นไม้ร่มรื่น บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ใครมีโอกาสแล้วผ่านมาลองมาเยี่ยมชมดูนะครับ ที่วัดคลองกระเพาะอำเภอพิชัยนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ของเราเนาะ
เอาเหรอ เอาไม่รู้รอบที่แล้วหนูเดินบนนู้นนะเดินนู้นใช่ไหมอยากเอาซื้อมาพระเลย
เราได้กราบขอพร ทางท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาลุ้นว่า จะได้เห็นเป็นตัวเลขอะไรบ้างนะครับ
เออดูทูบหนูดิ
แปดยุ
เบรกกลางเลยอ่ะ
เก้าเนาะ
เห็นไหม 339
เก้า
อะไรนะ
เก้า
339
3
แล้วดูทูบหนูดิ
เอาเอ็น
อ๋ออันนี้ชัด
ผ่าครึ่งเลยอ่ะ
ที่นี่จะซื้อ
โอ้นี่ชัดเจนเลยเนาะ
ปีที่แล้วก็ออก39เด้อสองตัวล่างใช่ไหมจ้อย ปีที่แล้ว
339เหรอ
ใช่
แล้วของจิ้มมันไหน
สองอันบนอ่ะ
877กับอนนท์ยังไม่
803
อันนี้877
ไอ้นู่นน่ะ
อันนี้ก็น่าจะชัดแล้วแหละอันนี้อะไรนะ803เอาแล้วครับ
เฮ้ยแต่
เราไม่รู้นะครับมันต่อ
ทูบ เลย
เอาแล้วครับ <laughs> อันนี้เรามาลุ้นต่อครับ
เออ
แตกขาขึ้นเลยเว้ย
เออขังไม่ขังอ่ะ
อันไหนของ ไอแอนเหรอ
ใช่ดูเลยถึงก็ผ่าครึ่งแหละ
นะครับ
จิ้มถ่ายตรงที่มันแตกครึ่งกลางเลย
โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมนะครับ
ถึงก็แตกครึ่งเลยเห็นไหม
แต่คนนี้ถูกมาแล้วอะไรนะ6 งวดซ้อน
หางวด
5 งวดเหรองวดนี้คืองวดที่6 <laughs> จริงไม่จริงก็มาแล้วนะครับ 5 งวดซ้อน
อันนั้นที่นอนอยู่นะ เออ
เดี๋ยวผมจะพาเดินชมโดยรอบๆนะครับว่า วัดนี้มีความสวยงาม ร่มรื่นกับธรรมชาตินะครับ เงียบสงบ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามเนาะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรูปพญานาคนะครับ อ๋อมีน้ำตกด้วยเนาะ จะมีน้ำตกไหลมาจากด้านบนนะครับ แต่มันย้อนแสงนิดนึงไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็นไหม โอ้ผมก็เพิ่งเคยเห็นรูปปั้น เป็นพญานาคหรือว่าอะไรเนาะด้านนี้ สวยงามมากครับ แต่ด้านล่างชัดเจนคือเป็น รูป พญานาค สีน้ำเงินสวยงามชัดเจนครับ เดี๋ยวชมรอบๆนะครับว่า มีความ สวยงามแปลกตาดีไหมเดี๋ยวผมเห็นแล้วดูความสวยงามแปลกตาดีมากครับ แต่จุดนี้เป็นจุดที่ย้อนแสงนิดนึงผมไม่แน่ใจว่าภาพจะออกมาดีไหม บางส่วนกำลังก่อสร้างเพิ่มเติมเนาะ เพื่อความสวยงามงดงาม ผมชอบมากเลยน้ำตกตรงนี้ <laughs> ดูแล้วเพลินตาดี สวยงาม นะครับท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านบน ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพระศิวะหรือเปล่าอยู่ด้านในเนาะผมก็ ไม่แน่ใจเนาะว่าจะใช่ไหม มีหลายจุดนะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ องค์พระแม่ธรณีบีบมวยผมเนาะ นี่ครับโดยรอบๆ ใครอยู่ใกล้เนาะแถวพิเภอพิชัยแถวอุตรดิตถ์ พิษณุโลกพิจิตรมีโอกาสก็ผ่านมาทางนี้ก็แวะเยี่ยมชมวัด ที่มีความสวยงามตรงนี้ได้นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่เขาให้จุดประทัด เสี่ยงโชคนะครับ ประทัดนี่ชุดเท่าไหร่นะ
199
199 เดี๋ยวเรามาดูนะครับ จุดประทัดเสี่ยงโชค ครั้งที่แล้ว ป่าโลดเขาก็จุดไป
23
ได้23นะครับ2332งวดที่ออก2332โอ้ยกี่นัดนะ ยาวเหมือนกันนะ อ๋อนี่เป็นจุดแล้วก็ดึงเงี้ยเหรอ <laughs> อันนี้ครับอันนี้เป็นฝ่ายดึงครับ อันนี้เป็นแผนกจุด เดี๋ยวออกมาห่างๆนิดนึง <laughs> เสียง โอ้ <laughs> จุดแล้วครับจุดแล้ว โอ้โห หูอื้อครับเรียบร้อย อ้าวเรามาดูกันมาลุ้นกันนะครับ เรามาลุ้นกันว่า จะได้เห็น เลขเสียงทาย
โอ้
32
อะไรอ่ะ ฮะ อันเดิมเหรอ32ข้างล่าง
ตัวบนล่ะตัว
659
อ้าวเป๊ะเลย
32ได้ตัวเดิมอีกแล้ว32
อืมตัวเก่าเลย
โอ้ ตัวเดิมเหรอแผ่นเดิมเหรอเหมือนเดิมปะ
ใช่
ใช่เลยเหรอ
ครับตัว
ไม่สับ เดี๋ยวจะเอารูปเก่าให้ดู แต่ธงแต่หางมันไม่ได้เอามาหางมันอยู่บ้าน แต่รูปได้ถ่ายไว้ป่ะถ่ายดิ
เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า จะเหมือนเดิมไหม <laughs> ตัวเดิม <laughs> เราได้เสี่ยง ทายเสี่ยงโชคขอพรแล้วเนาะเราก็จะ เดินทางกลับแล้วครับ เป็นบรรยากาศ ก่อนเดินทางจะกลับนะครับ เอาภาพสวยๆเนาะองค์พญานาค พ่อปู่ท้าววิรูปักโขนคราชนะครับ จุดนี้จุดหนึ่งก็เป็นจุดที่กราบไหว้ บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ไม่เท่าไหร่
น้องน้องค่ะ คิดสิ่งใดน้องขออะไรที่ถึง
ตรงนี้ก็ แม่ย่านพเกศเนาะ นาคีนิวิสุทธิเทวีนะครับ อันนั้นก็คือแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ จุดนี้ก็ เป็นช้างสามเสียนนะครับ โดยรอบๆวัด โดยประมาณก็ จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับเนาะ ท่านใดอยากมาทำบุญที่วัดคลองกระพัวก็ มา ทำบุญชมความสวยงามงดงามขององค์ ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดเนาะในจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราได้นะครับ ไปมาสะดวกง่ายไม่ยากเลยครับ ทางสะดวก สำหรับคลิปนี้ผมก็ จะขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ไว้ติดตามคลิปต่อไปคลิปใหม่ของผมนะครับ ในสองฝั่งโขงชาแนลนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่นะครับ